สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Vigo นะครับ เกียร์ธรรมดา 4 wheel นะครับ ไปดูว่ามันแต่งอะไรได้บ้างนะครับ สำหรับกันชนหน้านะครับคันนี้ก็เปลี่ยนเป็นกันชนเหล็กมานะครับ แล้วก็มี winch อยู่ในกันชนด้วยนะครับ มีสปอตไลท์ด้วยนะครับคันนี้นะครับ LED นะครับก็จะเป็นแสงสีขาวแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ในกันชนด้วยนะครับ ของรถเดิมก็ยังอยู่นะครับ ไฟหน้าก็ประมาณนี้นะครับ ล้อคันนี้นะครับ เป็นลายหยดน้ำนะครับ ขอบ 16 นะครับ แล้วก็ คันนี้นะครับได้ใส่บันไดข้างมาด้วยนะครับ แข็งแรงนะครับ อันนี้ นี่นะครับ บันไดก็ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ใส่ roll bar ของ Jungle มาด้วยนะครับ แข็งแรงครับ ด้านหลังนะครับ ก็ใส่เป็นกันชนเหล็กมานะครับ แล้วก็มีที่ลากเรือด้วยนะครับ หรือว่าที่ลากสำหรับใส่พ่วงนะครับ เป็น ลูกบอลนะครับสำหรับลาก สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย